<coughs> วิธีนอนยังไงให้ยามจำ
นอนแบบที่หนึ่ง
นอนแบบ หิวหิว
นอนแบบที่สอง
นอนแบบ ไม่อาย
อะสะดุด อะไรกันเนี่ย เป็นไง หลับสบายไหมล่ะ
ตัวอย่างมันมานอนตรงนี้วะ เขี่ยเช็คดิ ช่างมันละกัน
เราจะสุ่มได้อะไรกันนะ เอ นอนแบบที่สาม
นอนแบบ คนไร้บ้านเพราะเจอแต่เกลือ
นอนแบบที่สี่ ขอบคุณร้านไอเชิ้ตด้วยนะคะ
นอนแบบ ต้องรอแฟนซื้อเสื้อผ้า ต้องรออีกนานขนาดไหนวะ
นอนแบบที่ห้า
นอนแบบ เอาฉันมาทำอะไรตรงนี้ เอาผมมาไว้ที่
นอนแบบที่หก
นอนแบบเหนื่อยเกินจะทนไหวอะ
นอนแบบที่เจ็ด
นอนแบบ หุ่นโชว์เสื้อสุดเท่ ก็ธรรมดาครับน้องๆอืม